เดี๋ยวแกครับ อืม เดี๋ยวมัน ดับไอ้นั่นมาก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวก็เดี๋ยวแกก็อ่านไลน์เดี๋ยวนะ โอ้สามตัวตัวนี้ มันกินอะไรวะเนี่ย กินอะไรกันนะ อ๋อมันกินไอ้นี่ตัวนี้ พวกใบข้าวโพดตัวนี้ โอ้สามตัวตัวนี้ มันกินอะไรวะเนี่ย กินอะไรกันนะ อ๋อมันกินไอ้นี่ตัวนี้ พวกใบข้าวโพดตัวนี้ เดี๋ยวแกครับ อืม เดี๋ยวมัน ดับไอ้นั่นมาก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวก็เดี๋ยวแกก็อ่านไลน์เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแกครับ อืม เดี๋ยวมัน ดับไอ้นั่นมาก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวก็เดี๋ยวแกก็อ่านไลน์เดี๋ยวนะ โอ้สามตัวตัวนี้ มันกินอะไรวะเนี่ย กินอะไรกันนะ อ๋อมันกินไอ้นี่ตัวนี้ พวกใบข้าวโพดตัวนี้ โอ้สามตัวตัวนี้ มันกินอะไรวะเนี่ย กินอะไรกันนะ อ๋อมันกินไอ้นี่ตัวนี้ พวกใบข้าวโพดตัวนี้ เดี๋ยวแกครับ อืม เดี๋ยวมัน ดับไอ้นั่นมาก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวก็เดี๋ยวแกก็อ่านไลน์เดี๋ยว ไปไหนวะหนูน้อยหนูน้อย ไอ้หนูน้อยไปไหนนี่ใครเห็นหนูน้อยบ้างไอ้หนูน้อยไปไหนหนูน้อยนี่หนูน้อยเนี่ยหนูน้อยไปไหนนี่ ไอ้หนูน้อยหนูน้อยไปไหนหนูน้อยไปไหนหนูน้อย
ฉันฉัน ฉันกินได้ยัง
แกงหมูกับลูกกล้วย
แกงหมูกับลูกกล้วย
คนใต้กินได้ไปเนาะ แม้แต่กล้วยยังกินเลยเอามาแกงกินเลยจัด
โรดีนะ
เออนี่ลาบก็มีลาบลาบ ลาบ ลาบลาบ
เด็กอันนี้ลูกกล้วยร้อยตายเก่ง คนไม่เคยกินคนบ้านนี้ก็กินไม่เป็น
นี่ลาบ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 
อืมร้อย
คนใต้บ้านเรานี่คือข้องกินไม่ได้ลูกกล้วยเราก็เอามากินได้
ลูก
มาด้าน
ปี ยวก อะไรมันกินไม่ได้เป็นกล้วย
เออกินได้เป้
ลวกมันกินได้แล้ว
ใช่ ยวกกล้วย
อย่าออกมาออกนู่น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 มันยืนอยู่บนรถนู่น
ทำอะไรกันทำอะไรกัน
เอ๊ะมันตาขวัญฉลาดก็มัน โอ้พอไว้ขอน้องพอกูขอน้อง ไอ้นี่ไม่ปล่อยออกเลยว่าง
ไหนไหนไหนจ้อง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 
ออกไปทำอะไรอยู่ข้างนอก มีแต่คนเจ้าชู้เลยอย่าออกไป
ฮะ
ข้างนอกออกไปทำไรมีแต่คนเจ้าชู้แก
ใครจะชู
ข้างนอกก็ออกไปทำพลื้อมีแต่คนเจ้าชู้
อ๋อ
เอาไปให้ขาปิดก่อน ฉันฉัน ฉันกินได้ยัง
แกงหมูกับลูกกล้วย
แกงหมูกับลูกกล้วย
คนใต้กินได้ไปเนาะ แม้แต่กล้วยยังกินเลยเอามาแกงกินเลยจัด
โรดีนะ
เออนี่ลาบก็มีลาบลาบ ลาบ ลาบลาบ
เด็กอันนี้ลูกกล้วยร้อยตายเก่ง คนไม่เคยกินคนบ้านนี้ก็กินไม่เป็น
นี่ลาบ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 
อืมร้อย
คนใต้บ้านเรานี่คือข้องกินไม่ได้ลูกกล้วยเราก็เอามากินได้
ลูก
มาด้าน
ปี ยวก อะไรมันกินไม่ได้เป็นกล้วย
เออกินได้เป้
ลวกมันกินได้แล้ว
ใช่ ยวกกล้วย ไปไหนวะหนูน้อยหนูน้อย ไอ้หนูน้อยไปไหนนี่ใครเห็นหนูน้อยบ้าง ไอ้หนูน้อยไปไหนหนูน้อยนี่หนูน้อยเนี่ยหนูน้อยไปไหนนี่ ไอ้หนูน้อยหนูน้อยไปไหนหนูน้อยไปไหนหนูน้อย